ความรัก เชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ ล้วนมีความรักกันทุกคน ไม่ว่ารูปแบบความรัก นั้น จะออกมาในรูปแบบใด ความรัก เป็นหนึ่งในประสบการณ์ ที่มีความหมายและมีพลังที่สุดในชีวิตมนุษย์ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้หัวใจและความรู้สึก ความรักอยู่ในทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่ความรักต่อครอบครัว เพื่อน คนรัก ไปจนถึงความรักต่อธรรมชาติ สัตว์ หรือแม้แต่ความรัก ที่มีต่อตัวเอง ความรัก ไม่สามารถกำหนดได้ เพียงคำพูด เพราะมันมีหลายรูปแบบ และหลายความรู้สึก ความรักที่สวยงามไม่ได้หมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่โรแมนติก แต่ยังรวมถึงความรักที่แสดงออกถึงความปรารถนาดี การเอาใจใส่ และการดูแลกัน ความรักที่แท้จริง มักจะไม่เห็นแก่ตัว มันเป็นการให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามของการยอมรับและเข้าใจกันทุกสภาวะ ความรักที่สวยงามในความสัมพันธ์โรแมนติกไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบหรือการไม่มีข้อบกพร่อง แต่เกิดจากการยอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน และความบกพร่องที่เติบโตไปด้วยกัน ความรักเช่นนี้ เป็นที่พึ่งพิงได้ในวันที่ยากลำบาก เป็นแรงบันดาลใจในการฝ่าฟันอุปสรรค และเป็นแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวไปข้างหน้า ความรักระหว่างเพื่อนก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของความรักที่สวยงาม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีข้อกำหนดที่เข้มงวด ไม่มีกรอบเวลา และไม่มีข้อบังคับ มันเป็นความรักที่เกิดจากความผูกพันลึกซึ้ง และการแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน ในครอบครัว ความรักนั้น ลึกซึ้งและมั่นคงเป็นพิเศษ มันเป็นความรัก ที่มักไม่มีเงื่อนไข ผู้ปกครองรักลูกตั้งแต่วันที่พวกเขาเกิด โดยไม่หวังอะไรตอบแทน มันเป็นความผูกพันที่ไม่อาจสลายได้ง่ายๆ แม้ว่าจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ความรัก ไม่เพียงแต่ทำให้รู้สึกดีและเป็นสุข แต่ยังเป็นพลังที่ทำให้เรากลายเป็นคนดีกว่าเดิม เมื่อเรารักใครบางคน เรามักจะต้องการแสดงความ เป็นคนดี เพื่อเขา หรือเธอ การเสียสละบางอย่างในตัวเอง หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อความสุขของคนที่เรารัก ทำให้เราเติบโตทางจิตใจ ความรักทำให้เราเรียนรู้ และเห็นคุณค่าของคนอื่น เรียนรู้การอดทน อดกลั้น และการให้ ความรักยังมีพลังในการเยียวยา เมื่อเราเจ็บปวดหรือเหน็ดเหนื่อยจากชีวิต ความรักจากคนที่เราห่วงใยเป็นยาที่ดีที่สุด การรู้ว่ามีคนที่รักและห่วงใยเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและแข็งแรงขึ้น ความรักยังช่วยให้เรายอมรับตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น นอกเหนือจากความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ความรักที่สวยงาม ยังขยายไปสู่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย การรักและหวงแหนธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับโลก มันเป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับโลก และการตระหนักว่าธรรมชาติมีความสำคัญอย่างไรต่อการดำรงชีวิตของเรา ความรักต่อสัตว์เลี้ยง เป็นตัวอย่างของความรักที่บริสุทธิ์และไม่เห็นแก่ตัว สัตว์เลี้ยงไม่สามารถพูดได้ แต่พวกเขาสามารถแสดงความรักและความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของได้อย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงมักเป็นแหล่งของความสุขและความสงบเสงี่ยมในชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย สุดท้าย ความรักที่สวยงามที่สุด อาจเป็นความรักที่เรามีต่อตัวเอง การรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการยอมรับในคุณค่าของตนเอง และการให้ความสำคัญกับสุขภาพและจิตใจ การรักษาตัวเองทำให้เรามีความสามารถที่จะรักและห่วงใยคนอื่นได้อย่างเต็มที่ การพัฒนาความรักต่อตัวเองต้องอาศัยความเข้าใจว่าชีวิตทั้งวันที่ดีและไม่ดีไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่การเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและยอมรับในข้อบกพร่องนั้น จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองในระยะยาว ความรักไม่ใช่ความรู้สึกชั่วครู่ แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม มันเยียวยาและทำให้เรามีความสุข และท้ายที่สุด ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีคุณค่า